รู้เลยอ่ะ มานั่งเหอะ ผลตรวจอ่ะ
ที่แต่พวกผมเขาไม่ให้ผมดูรอบจริง แล้วคือที่
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเขาให้ดูรอบไหนรอบจากตรงนี้จากหน้าเครื่องคุณหรือดูรอบจากในตัวที่เขาวัด
ไม่ เขา ไม่ยอมเอาตัวที่เขาวัดให้ผมดูแต่เขาบอกเขายืนยันตามที่เขาวัดแต่ตรงนี้ผมเห็นก็คือ6,000อันนี้ผมคุยให้ฟังเลยนะ
อ่า อ๋อ เข้าใจเข้าใจ ของคุณสองคนนี้คือเครื่องอ่ะมันสองสูบใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะคือเครื่องอ่ะเครื่องสองสูบอ่ะมันจะต่างจากเครื่องหนึ่งสูบกับสี่สูบตรงที่ว่า
ครับ
เวลาวัดนะฮะไมค์อ่ะมันจะถ้าเป็นสองสูบนะไมค์มันจะมีการเคลื่อนอย่างเช่นสมมติรอบตามสูบของเครื่องคุณอ่ะอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก1,000 รอบ
มันจะสวิงใช่ไหม
แต่คือของเครื่องวัดเราอ่ะมันจะต่ำกว่าหรืออาจจะสูงกว่าบวกลบอยู่ที่500
แค่500ใช่ไหมครับ
500ใช่ซีซีแต่ทีเนี้ยเวลาบิดไปอ่ะเวลาเครื่องมันบิดอ่ะบิดวัดรอบอ่ะถ้าเรามองที่ตัวนี้ใช่ไหม
เออ
มันจะมองว่าเฮ้ย6,000 รอบแต่เวลาที่ตำรวจเขาดูอันนี้ผมไม่ได้พูดแก้ตัวแทนเขานะ
เข้าใจ มันต้องมีมุมคุยกัน
เวลาตำรวจที่ตำรวจเขาก็เหมือนประมาณว่าเครื่องอ่ะมันอาจจะกระโดดหรืออาจจะไม่กระโดดตรงนี้ผมก็ไม่รู้แต่คือส่วนใหญ่ที่ผมวัดอ่ะคือสองสูบกับสามสูบอ่ะรอบจะกระโดด
แต่ ใช่แต่ว่าสมมติเราเป็นเจ้าของรถ
เข้าใจ
เมื่อเราเป็นเจ้าของรถอะเราจะรู้เสียงคืออันนี้โอเค
เสียงเครื่องที่บิดใช่ไหม
ไอแต่ว่าเสียงมันหอนเหมือนเวลาผมวิ่งทางยาวๆมากๆเขาอัด
คือแบบอัดอยากอัดหนักเลยใช่ไหม
ถ้าพูดชาวบ้านเขาเบิ้ลเครื่องอ่ะพี่เขาเบิ้ลเลย
เข้าใจเข้าใจ
ผมบอกเลยว่าอัดแล้วผมจะบอกให้ฟังว่ารถผมอะก่อนที่จะปรับปรุงอะรถผมมา
เบิ้ล
ครับ
เบากว่าคันนี้เยอะแต่ปรากฏตรวจออกมาคันนี้เบากว่าผม
อ่า อ๋อคือตัวไอ้นี่ใช่ไหม
เพราะว่าเขาบิดแป๊บเดียวคันนี้ก็ดังแต่ของผมเขาไม่ดังเล่นผมนานมาก บิดอยู่นั่นน่ะบิดเอาจนได้เอางี้ดีกว่าเอาจนได้
เข้าใจ ผมดูก่อนนะ
แต่ว่ามันโดนไปแล้วอ่ะช่างมัน
หนึ่ง คือ ก็คือโดนทั้งคู่ที่เดียวกัน
โดนทั้งคู่ที่เดียวกันเวลาเดียวกันครับผมแต่ว่าเราจะรู้อยู่เพราะเป็นรถในกลุ่มว่าคันนี้ดัง
ที่เดียวกัน
อ่า
ก่อนจะปรับปรุงเนี่ยดังจริง
คะแนนดังกว่า
ซีซีพอกันไหม
ยอมรับ เท่ากันเลยครับรุ่นเดียวกันเลยครับ
เท่ากันเลยครับรุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน
แค่คนละสี
คืออันนี้เรามีการยอมรับเลยว่าดังจริงต้องโดนเพราะฉะนั้นสมควรต้องจ่าย
อืมอืม อืม
แต่คันนี้ไม่ดังแต่เอาจนได้
เอาจนดัง
เอาจนได้จริง
เอา จนแบบ
เอาจนดังอะมันหอนนะพี่ผมหัวเสียไม่ใช่ว่าผมจ่ายให้รัฐไม่ได้นะทำผิดต้องจ่ายแต่
อ่า
มันต้องมีความยุติธรรมใช่
ต้องมีเหตุผล มันต้องมีเหตุและผล
ใช่ใช่
ให้กับเรา
แต่มันโดนไปแล้วไม่เป็นไรผมเล่าให้ฟังให้พวกคุณฟัง
ไม่ใช่ผมเพราะว่าคือคุณเล่ามาก็ดีแล้วว่าผมจะได้เอาไปรายงานเขา
ใช่ครับเราจะได้ไปถือปฏิบัติใหม่
ว่า พวกคุณอ่ะโดนอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ
ใช่ครับผมลืมขออนุญาตถ่ายบันทึก
แล้ว
โอ้ได้ครับ
นะ
ได้
ไม่มีปัญหา
ครับผมไม่มีโอกาส
ไม่แต่ว่าเราถ่ายไม่ได้ถ่ายแนวปั๊บนะ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ได้
เราจะเป็นแนวทางให้คนที่เขามาโดนอ่ะมาที่ไหนต้องมาตรวจที่ไหนผมมีเพจไง
ซัดกัน
เข้าใจ
มาตรวจที่ไหนว่าเขายังไง
เพราะว่าช่วงนี้รุ่นนี้โดนกันเยอะครับพี่ใช่
ส่วนใหญ่เขาเล่นฮาร์เลย์ไง
ช่วงเนี้ยในกลุ่มพวกเนี้ยเขาโดนกันเยอะอยู่ครับ ใช่
อ๋อ
ช่วงนี้นะ ก็เลยเป็นในนี่
เออพวกวันนี้ผมถามเล่นๆนะของพวกคุณมันมีเทศกาลเหมือนฮาร์เลย์ไหม
มี
มี
วันไลน์อย่างเดียววันไลน์คือมาจากที่
ก็มีมอเตอร์เฟสมีอะไร
ที่แบบว่ารวมวันรวม
ใช่ใช่
กันสวัสดิ์สำหรับยี่ห้อเนี้ยมี
ใช่ใช่มีแค่วันเดียวของปี
วันเดียวใช่ไหมก็เหมือน
เขาเรียกวันรายทั่วโลก
อ่า ก็คือถ้ามีเนี่ยคือยังไม่มาให้เราเยอะไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
โอเค เพราะถ้ามันมีเนี่ยคือ
จะไล่จับเลย
บ้าไม่ใช่ถ้ามีเนี่ยเขาจะมีการเพิ่ม space ให้กับพวกคุณ
อ๋อ
เหมือนฮาร์เลย์ไงเพราะฮาร์เลย์เขาเหมือนว่ามีคนยิงไปบอกว่าเออเนี่ยมันจะมีวันฮาร์เลย์นะ
มี มีครับ
ขอแบบนิดนึงได้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ limit ถึงเที่ยงคืนว่าถ้าเมาอ่ะยังไม่จับ
แล้ว วันเดียวของปีอะครับ
ใช่วันดีของปีโอเคเดี๋ยวผมขอหาอะไรที่จะมาช่วยพวกคุณก่อนนะ
ได้ครับ
เช่น
อย่างเช่นดูแถบแม่ลงแม่เหล็กดูเนี่ยแถบคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ที่มันจะบอกเกี่ยวกับเรื่องเสียงก่อนครับนะ เพราะผมเห็นอยู่ตรงข้างล่างไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ตัวนี้ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าผมจะทำให้ทุกคนเขาแบบมาใช้จะได้ไม่ต้องไปอออยู่ที่ขนส่ง
จริงไปออกขนส่งขนส่งก็ไม่วัด
จริงเหรอ
โดนคนไล่มาเยอะแล้ว
ไล่มานี่ใช่ไหม
ใช่นี่เจอแล้วอ่ะโอเค
แถบแม่เหล็กเหรอครับเอามิลลี่มาถ่ายลูก
เนี่ย
บล็อกมัน
พี่เขาเอาคิดอยู่
อยู่บันทึก
นี่
ผมถอดออก
เนี่ย
อ่าเจ็บ
อันนี้เสียงคุณ92นะ
ครับผม
แล้วก็วัดรอบที่3,600หรือ800เนี่ย 625
นี่เขาบอกชัดเจนเลยนะเนี่ยแต่วันนั้นตำรวจเนี่ยแบบอนุมานเป็นเองหมดเลยเขาไม่ดูตรงนี้เลยครับ
เออ คือตำรวจอย่างแรกคือตำรวจอ่ะเขาไม่มีเวลามานั่งดูตรงนี้หรอก
อ่าอ่า
หรือแบบเนี่ยสมมติถ้าคุณจอดเงี้ย
เออเขาก็ไม่รู้ถึงตรงไหน
แล้วก็มืด
อ่า
แล้วถามว่าคือมันไม่เห็นละ
อ่าอ่า
แล้วก็เขาก็ จากตะกี้คุณเจอนะถ้าผมเดานะเขาจะเดินประมาณว่า คันเนี้ย
กี่ซีซี
กี่พัน กี่ซีซี
รอบเท่าไหร่
รอบเท่าไหร่แล้วเขาก็ตะโกนมาเออเอาไว้ไปเลย5,000
อ่า
4,000
อ่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงจริง
โอเค
แต่เขาเฉลี่ยให้ผม3,800มั้งวันนั้นเขาคุยอยู่นะ
อ่า โอเค
พอ 3,800เสร็จแล้วบิดจริงๆมันเกินครับแต่เขาบอกว่าก็ผมไม่เชื่อไมค์คุณผมเอาแต่ของเขา
อืม
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่เสียงเราอ่ะเราเป็นเจ้าของรถเรารู้อ่ะว่าโอ้ย
เข้าใจ มันบิดไปไกล
รอบขนาดนี้เนี่ยผมวิ่งต่างจังหวัดแบบ ความเร็วลอยลำแล้วอ่ะ
เข้าใจอ่ะคันนี้ถือว่า เดี๋ยวผมต้องดูเอกสารของคุณก่อนขอดูก่อนขอดูเอกสารก่อน
เอกสารได้ที่จับมาใช่ไหมครับ
โอเคอันนี้ของคุณนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
แรกเลย
เนี่ยมีแต่ปกติมันต้องมีนะ
เออ
อาจจะอยู่
ผมเป็นแง่คิดต้องไปบอกให้เขา
มันน่าจะอยู่ที่สวิงอาร์มครับพี่
ไม่ใช่เราไปสอบ ตัวสวิงแอลไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ลมยักษ์
มีบอกเหมือนกัน
อ๋อ
โอเค
ใช่หยา
แล้วนี่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะบอกนิดนึงว่าไอ้ตัวแถบพวกเนี้ยมันจะมีอย่างแรกคือ ถ้ารุ่นพวกเนี้ยจะไว้จะอยู่แถวแถบเนี้ย
ระวังท่อพี่ร้อนมาก
ไอ้แถบพวกเนี้ย ไอ้แถบมันจะมีตามแถบอยู่ แต่ถ้ามันไม่มีจริงอ่ะ ก็ไอ้รถแจกสลับแจกผมไม่รู้แล้วนะ โอเคแต่อันเนี้ยเขามี
แต่น่าจะเล็กเล้งไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน
โอเค
ปีใหม่ผลิตอาจจะไม่ยอมติดให้
อันนี้ 104
ครับ
อันนี้ก็ให้มา92
ครับ
ตามกฎหมายก็คือ ถ้าคุณมีแถบตรงนี้เมื่อไหร่อะครับ
จะเย็นจะยันได้
รัฐบาลอ่ะเขาจะบวกให้อีก5
อ๋อ
ก็คือจากคุณ92จะเป็น97 อันเนี้ยมันก็
เนี่ย
มัน
จะเกินโควต้าที่ทางรัฐบาลเขาให้มาคือ95ถูกไหม
อ่า
ก็คือถ้ามีอย่างเงี้ยจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอ่ะบวกอีก5
อ๋อ
สวยห้าก็เป็นเก้า
อัตโนมัติ
ใช่เพราะว่ามีอีกคันหนึ่งมันดัง97แล้ว
ก็เป็น97
97
เขาให้
ก็ใช่ไง
อืม
เพราะว่าเขามีตัวนี้
โอเค
ของคุณถ้าคุณไม่แน่ใจว่ารถคุณมีป่ะคุณไปที่ศูนย์แล้วก็ถามเขาว่าเออเนี่ย
แล้วก็ให้เขาเช็ค
คือแบบนะ
ที่ไอ้ตัวเนี้ย ทำไมรถเพื่อนผมมีทำไมรถรุ่นผมไม่มี
ได้พี่
แล้วถ้าเขาบอกว่ามีก็ลองไปเบิกกับเขาดู
ได้ครับ
อันนี้ดีเลยเรื่องของ
โอเคอันนี้เป็น
คนไทยเลย
เป็นต้นๆนะฮะที่แบบว่าเป็นกฎหมายตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
อ่ะ
2019
เพราะเมื่อก่อนอ่ะไอ้ตัวแถบมันจะไม่มีเหมือนคันนู้นเลยไม่มีเลย
จะมีตรงนี้นะ แต่ว่า
จะไม่มีเลยแล้วเขาก็เลยฟิกว่าเสียไม่เติมต้องไม่เกิน95
อ๋อมันเป็นกฎหมายใหม่
ไม่ต้องทะเลาะกันไง
ตีตัดปัญหาเลย
เป็นฟิกออกมาจาก ได้มาต่อ
ใช่เพราะว่าทุนเดิมของเขามา
เขาเคลมมาให้
ทุนเดิมของเขามา97
อ่า
แล้วก็บวกไปอีก5
อืม
อยู่ที่ทางผู้ผลิตเขา declare
ก็คือเอาง่ายคือเขากำ 102ในมืออ่ะ
อยู่ที่ผู้ผลิตเขาได้ declare ให้อะจะได้ไม่ต้องมาเถียงกับ
เพราะว่าก่อนออกมาเนี่ยเขาจะต้องมีการวัดก่อนว่าเสียงรถที่เขาออกมาเป็นตามคุณภาพของโรงงานหรือเปล่า
อืม
ถ้าตามคุณภาพของโรงงานเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องวัดซิว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
ส่วนคันนี้วัด 3,800 นะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยสองสูบ ผมต้องมาบอกก่อนว่าถ้าสองสูบอ่ะเวลาผมบิดอ่ะถ้าตัวนี้ร่องมันกระโดดผมอาจจะต้องขอดี
ครับ ได้ดิจริงๆดูมาให้ก็ได้แต่ตำรวจเขาไม่ดูครับไม่ยอมเขาไม่ยอม
ใช่ คือมันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนกัน
เพราะผมเห็นที่เครื่องอ่ะเล็กสีมันจี้
เป็นที่เป็นแม่เหล็ก
แล้วแม่งก็ไม่ให้ดู
เป็นแม่เหล็กแล้วก็จะเป็นแท็บเล็ตอันนึงเป็นสายมา
แล้วก็จะบอกอย่างเดียวว่าผมตามผมตามกฎหมายแต่ว่าไม่ให้เราดู
แต่มุกนี้พูดถึงนะน่าจะเลิกเล่น <laughs> ตามกฎหมาย
ตามกฎหมายเขาเล่นอย่างนี้เขาพูดเหมือนกันทุกคนครับต้องยันผู้กองยันผู้ล่างเลยแหละ
เมื่อต้นเดือน
นี้เหมือนกัน หรือว่ามันหลุดออก
ไม่มันไม่มีรอยมันไม่มีรอยหลุดเลยไง
ไม่มีมาเลยครับ ไม่มีรอยติดให้เลยครับ
เบื้องต้นผมถามก่อนทั้งสองคันเนี่ยท่อที่ใส่มาเป็นท่อเดิมไหมครับ
ตอนนี้เขาเดิม
ใช่ครับในท่อเดิม
ท่อเดิมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยว คันนี้ก็ว่า3,800ใช่ไหม3,800เนาะ
ตามป้ายกัน
ตาม มัน3,600หรือ3,800วะ3,600
3,625
3,600คือแค่2,600 3,600
3,600
สองสูบ เอาเลย เดี๋ยวคันส้มสตาร์ทก่อนครับ
สตาร์ท เลยนะ เอาเลยนะ
คันส้มก่อนนะ
เอาครับ
คุณมี97อยู่ในมือนะ
อ่า
ตายแล้ว
มี78 7อันนี้ยังไม่ได้บิดรอบเป็นรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาของรถเรา standard จะอยู่ประมาณนี้ครับ 7
อยู่ประมาณนี้แหละเครื่องบิดเก็บ
อ๋อพอเราพูดเสียงครับ
ใช่เสียงเขามันเป็นเครื่องดูดเสียงแล้วคุณไปดูเครื่องนู้น
เดี๋ยวครับ
พร้อมนะ ให้เขาเห็นกี่
อัน นี้เท่าไหร่ครับ ได้เลยครับพี่
93.5
93.5 นะ 93.5 นะครับผมที่รอบ
93.5 นะ
3,600 ใช่ไหมครับครับผมขอบคุณครับ มันสูงครับ
คันนี้ผ่าน เดี๋ยวคุณถือไว้ก่อนนะ
ครับ
อันนี้รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
มี
เขาของเขารุ่นใหม่กว่า แต่เขาต้องมีไง เพราะว่าขนาดรุ่นตัวเนี้ย
เก่ากว่ายังมีเลย
ก่อนหน้าคุณก็กี่ปีอะยังมีเลย แต่รุ่นนี้คือผมก็พยายามดูว่าตรงนี้คอมันโล่งๆเนาะมันไม่มีนะปกติมันต้องมีตรงเนี้ย
อืม
ใช่
เนี่ยตรงนี้ผมเจี๊ยมันน่าจะมี
อืม
ตัวมอกจะต่างไม่เหมือนกันเรื่องผมมีแต่มอกแต่อันนี้มีบาร์โค้ด
ใช่ขึ้นมาก็
มี QR
ให้ดูได้ว่าสแกน
นี่ถ้าเกิดว่าสแกนแล้วมันมีปะ
ใช่
เดี๋ยวเจ้าของเครื่องเตรียมตัวสตาร์ทเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวสตาร์ทแล้วมาดูตัวรอบเขตนะครับว่าผมซื้อเท่าไหร่
ได้ครับ โอเค standard เอา88นะครับ
จะเทียบกับเดี๋ยวป๊อป
เงียบอีก มาละโอเคครับ
ครับผม อันนี้มันเป็นเพราะอ้อมันไปเหรอ เลือกไม่ได้เลย
ผมยังไม่นะยังไม่มี อาจจะมีส่วนคืออย่างแรกคือเรื่องท่อใหม่
อย่างการซับดีกว่า
ใช่แล้วอย่างที่สองคือผมไม่แน่ใจว่า ด้วยระบบที่เขาทำออกมาเนี่ยก็คือของคุณเคยบอกว่า
ปีเก่า
ปีเนี้ยของเขาทำเสียงเงียบกว่า
ครับ
แต่ของผมอะน่าจะเสียงดังหน่อยแต่กลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยคือ เสียงเอาจนได้ที่คุณบอกเมื่อกี้
ใช่ครับ
ด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ โอเคเดี๋ยวรอบสองเหมือนเดิม ตอนนี้ 95นะ
นี่ รอบมันหูรอบมันตรง
จะ95นะเมื่อกี้แต่เสียงมันเหินมันเสียงมันดังกว่าเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ ใช่
งั้นเดี๋ยวต้องดูที่ไมค์นะ
ดูที่ไมค์
เพราะว่าตอนแรกมัน อันเนี้ยได้ 1,600
โอ้
มันมากกว่าอันเมื่อกี้เอ้ยมันน้อยกว่าอันเมื่อกี้เพราะอันเมื่อกี้มัน88มันต้องดูอีกนี่อีกรอบหนึ่งที่ตรงหน้าจออีกที
อืม
ไปรอบ เพราะว่าต้องมีรอบนะ 85.4
เนี่ย
โอ้
ถ้าไม่ถ้าเกิดเขายันรอบตอนนี้มันก็รอบตรงนะพี่ผมก็บิดที่3,500 3,600นะ เสียงมันโอเคเราจำได้ว่าเสียงมันแค่นี้
เสียงก็
ที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะตำรวจเขาบิดของรอบที่พี่ตอนนี้ที่มันเหินไปเลยอ่ะเขาบิดอย่างนั้นเลย
ประมาณนี้ นั่นแหละ เพราะว่า
ของผมโดนอ่ะ
ที่ผมสะกิดคุณอ่ะ
ใช่
คือจะให้คุณไปบอกเขาว่ารอบมันเหินเพราะตอนแรกเครื่องปื๊ดพอปื๊ดเสร็จปุ๊บปื๊ดก็เลยแบบเริ่มเอะใจแล้วก็เลย
ใช่ ใช่ ผมมองว่าตรงเนี้ย มันน่าจะต้องหามาตรฐานของหน่วยงาน
จริง
กับประชาชนแล้วเพราะว่าเนี้ย
อืม
แม่งลำบากยังไงเขาต้องปัดภาระให้ประชาชนมาโดนถูกไหมครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอพูดแบบเป็นกลางนะไม่ได้เข้าข้างตำรวจหรือใครนะ
ครับครับครับ
คือตรงจุดที่ผู้คนโดนอ่ะ มันเป็นหนึ่งในจุดที่มีการร้องเรียนเข้าไปเยอะ หนึ่งในจุด
เรื่องเสียง
ใช่
หนึ่งในจุด
คือทีเนี้ยมันไม่ได้ว่าเสียงมันเกิดจากผู้คุณไม่ใช่นะ
เออ
เสียงมันเกิดจากโดยรวม
ครับ
โซนที่ผู้คุณโดนกันอ่ะตอนคืนบางวันอ่ะเขาอาจจะมีการแข่งกันรถ อัดรถกันวื่นวื่นแล้วคือคนที่เขาอยู่แถวนั้นนะ
ขอลองเรียน
ใช่คือปกติเสียงนั้นแถวนั้นมันก็ดังอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยพอมันมีไอ้พวกนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บอะ ลองคิดสภาพอะคือไม่ใช่รถคุณนะ รถอย่างเช่นพวกอะ ฟอร์ซ่ามีโอ
แบบ
หรือ NMAX เนี่ย ไปจอดตรงนั้นเยอะๆแล้วทำท่อดังๆแล้วไปแบบบึ้นบึ้นบึ้นก่อนเลย นั่นแหละที่เขา
มันก็เลย
ทำคลิปจับ
อยู่ผิดที่
มันเรา
ที่เขาทำคลิปจับอะ
ผิดที่ผิดเวลา
เลยรู้
แต่คือตรงเนี้ยคนที่ได้รับผลพลอยได้อะก็คือคนอย่างพวกเราเนี่ย
อืม
ผมก็ขับรถใหญ่เหมือนคุณ
เออ
นะผมอะก็พยายามคือแบบว่าถ้าไม่จำเป็นจริงอะตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสองอะก็ไม่ออก
ก็ไม่ผ่านดีกว่าอย่าไปดีกว่า แต่จริงๆมากอย่างที่ผมบอกพี่อ่ะไอการโดนแล้วรักปากของผมยินดียินดีจริงๆแต่ว่าประเด็นคือ
ไม่ออกจากบ้าน อืม
ถ้ามันมีแบบอย่างเงี้ย เอ๊ะคุณบิดขนาดนี้ยังไงก็โดนอ่ะมันนิดนึงอ่ะเราเสียความรู้สึกอ่ะแต่ถ้าผมรู้อ่ะอย่างคันเนี้ยแต่งท่อมาผมรู้ว่าคันเนี้ยดัง
มันรอบมันเหิน อืม
ผมยอมรับเลยตัวเขาเองก็ยอมรับ
อ่า
<laughs> ปรากฏว่าไอ้ท่อที่ผมแต่งอ่ะมันเงียบมากเลยนะกลับกลายเป็นเดซิเบลผมสูงกว่าคันนี้เพราะเขาบิดผมเหินเลยเขาบิดผมเหินเลยเอาจนได้เลย
เพราะว่านี่ไงฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังคือตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันเป็นท่ออย่างนี้
ใช่ครับ
เป็นตัวท่ออย่างนี้แล้วก็เราก็ใส่ตรงนี้เพื่อการดูดเสียงเข้ามาเป็นการกรองเสียงอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วตรงเนี้ยระยะที่ห่างอ่ะ จากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเป็น50
อ๋อ
เซน เนี่ยคือห่างจากตรงนี้เลยถ้าตามดู
เป็นระยะ
อืม
เดิมทีอ่ะตำรวจอ่ะเขาจะไม่มีตรงนี้ใช่ไหม เขาจะมีแต่ตรงนี้
ไม่แน่ใจ
จำไม่ได้
จำ
เขาจะมีเป็นก้านอย่างเดียวก้านวัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ก้านออกก็จะเป็นตัวนี้วัด
เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็น
เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
เขาก็จอบ
เพราะว่าผมอ่ะไปออกด่านดึกอยู่
<laughs>
ทีนี้ผมก็เลยอธิบายฟังว่าของเราอะเพื่อความมาตรฐานคือเรามีตรงเนี้ยให้ดูอยู่แล้วว่าเราอะไว้ในโกงพวกคุณ
อ่าครับ
เราต้องการให้พวกคุณอะเคลียร์ตรงนี้ได้แบบอย่างสบายใจ บางคนเอาง่ายบางคนนะขอไปตรวจวัดตรงข้างนอกเลยด้วยซ้ำ
คือโดน ผมไม่ให้กล้องไม่อยากให้กล้อง
เพราะว่าพี่ ตรงเนี้ยหลังคามันโป่งนะ
มีผล
เออเออ
มันดังนะผมขอข้างนอกได้ไหม
เออเหมือนเดิม
ได้
เหมือนเดิม
เชิญ พี่ รถผมอ่ะมันมามันเพิ่งร้อนอ่ะเสียงมันน่าจะดังนะขอพักเครื่องให้มันเย็นก่อนได้ไหมได้
<laughs>
เราให้เต็มที่เลยให้ทุกอย่างคือเราให้ทุกอย่างกับคุณแล้วไงคือแบบเราก็เลยบอกว่าเราอยากให้คุณสบายใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมัน
ให้ทุกอย่างอยากทำอะไรทำอะ ครับ
เขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้ว่าเราจะเอาคุณแบบว่าเฮ้ยต้องติดไปตลอดนะและให้คุณโดนปรับตังค์เยอะๆไม่ใช่ไง
ครับผม
ถ้าคุณมาถูก มาอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะปลดให้แต่ถ้ามันผิดจริงอ่ะเราก็จะบอกแนะแนวว่า
อืม
ลองไปตรงนี้สักนิดนึงไหมเพิ่มตรงนั้นหน่อยไหมแล้วมาวัดใหม่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าลองดูที่ตรงนี้นะครับ
อืม
วันที่พวกคุณโดนคือวันที่1
ครับ
วันที่หมดคือวันที่30มันมีเวลาทั้งเดือนนึง
ไปปรับปรุงซะ
ใช่ไปปรับปรุงนะนั่นแหละแต่ถ้าช่วงเวลา30 วันเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้ของคุณหาย หรือเอกสารคุณหายอ่ะมันก็จะอีกเรื่องนึงนะ
ถ้าหายแล้วเป็นเรื่องอีกครับ
ก็เป็นเรื่องอีกครับ ก็จะเสียตังค์เป็นหลักหมื่น
โอ้โห
ซึ่งมีคนเสียไปแล้ว
เขาทำหาย
เพราะเมียเขาทำหาย
เพราะเมียเขาทำ
เพราะเมียเขาทำหายต้องงงเลยเพราะเมียเขาทำหายเพราะเขาทำไรเดอร์ไง
อ๋อ
แล้วเมียท้อง
ปีหน้าวันนี้เขาขู่ผมอย่าหายนะพี่อย่าหายนะ
น่ะไม่ได้ขู่เขาไม่ได้ขู่เขาพูดจริงๆว่าอย่าหาย
แต่จะแปะบนถังผมไม่ได้นะแปะถังผมกาวอย่างเหนียว <laughs> ผมก็ไม่
เฮ้ยแต่กาวไม่เหนียวมากนะครับก็คือมันเอาออกได้แต่คือคุณแปะอย่างเงี้ยถ้าคุณวิ่งรถแรงๆอ่ะ
อืม หลุด
มันปลิว นั่นแหละอย่างน้อยคือปลิวอันนึงเหลืออันนึงก็ยังได้
เอาจริง ผมสารภาพผมดึงออกตั้งแต่วันแรกนะผมไปแปะที่บ้านผมแปะเป็นกระดาษมันไว้
อ่า อ่า
วันนี้ผมมาตรวจผมเลยแปะทีเพราะผมก็กลัวมันหายเหมือนกัน
ใช่ ใช่แต่
อาจจะให้แปะอยู่กับรถก็คงไม่ไหว
อย่าลืมนะ คุณเอาไปแปะที่บ้าน แล้วถ้าคุณวิ่งเวลานั้นเสร็จปุ๊บแล้วโดนตำรวจอีก
โดนอีก ก็โดนอีกรอบ
เขาก็จะถามว่าอันสติกเกอร์เก่าคุณอยู่ไหน
อันนี้นี่ครับ
เออ
สติกเกอร์เก่าคุณหายไปไหน
ถ้านั้นก็เป็นเรื่องอีก
ถ้าเขาถ้าคุณบอกเหตุผลไปแล้วเขาไม่ฟังคุณ มันก็จะเป็นอีกคดีหนึ่งเลยนะ
โอ
อ๋อ
อ่า
้
ก็เป็นเหมือน
อันนี้ต้องบอกก่อนนะ
ลูกคดีเปลี่ยนเลย
ทำ ทำเอกสารราชการหาย
รูปคดีก็จะเปลี่ยน เอาง่ายพูดง่ายๆคือถ้าคุณทำตัวนี้หายไม่ได้หายเอาไว้ที่บ้าน ตัวแผ่นยาวๆที่พวกคุณถือมาวันเนี้ย
ครับ
ที่ต้องให้ผมเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง
คุณก็ไว้ที่บ้านเหมือนกัน
ครับ
เขาก็จะมีแบบว่าเรื่องสายบ้านมันก็จะมีอารมณ์เลยว่า อ่ะมีใครอยู่บ้านไหมถ่ายมาให้ดูดิว่าอยู่เปล่า
อืม
ถ้าเกิด ไม่มีจริงแล้วแม่งซวยจริงๆอ่ะมันคือมันต้องซวยจริง
เออ เออมาละ
น่าจะโดนเหมือนกัน
นี่นี่หนึ่งนะเอาตรวจนะ
รีเบลรีเบล
มา เออรีเบลพอ
รีเบลเจอมา3 วันละรีเบล
แต่พออยู่เงียบ
วันที่ผมโดนก็มีที่เป็นรีเบลก็โดน <laughs> มี
เมื่อผมเจอรีเบลมา3 วันแล้วนะรุ่นนี้เลย3 วันแล้ว ไอ้ตัวนี้รุ่น500มา500โอเค ชัดเจนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรีเบล โอเคเดี๋ยวผมสิ่งที่ผมอยากได้กับคุณคือตัวเอกสารก่อน
ได้ครับ โอเค
โอเคสิ่งแรกที่ผมจะเอานะสิ่งที่สองคือผมขอใบขับขี่คุณสองคนหน่อยครับ แบบใบขับขี่หรือบัตรประชาชนก็ได้นะ
ได้ครับ
พรุ่งนี้อันนี้ผมคืนให้คุณก่อนนะ
ได้ครับ
ครับผม บัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้ครับ อย่างที่สามเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปรถเพิ่มเติมนิดนึงนะ
โดนเลยโดนแล้วหัวเสียแม่งแบบเรื่องไม่น่าจะโดนมันก็โดน
ต้นเดือนเงินเพิ่งออกแล้วโอ้ยไม่ได้ใช้เลย
โอ้โห 1,000ก็ไม่น้อยนะครับคน
เอออยู่ได้เป็นอาทิตย์อะ
มนุษย์เงินเดือน1,000นี่ก็โหดอยู่
มานี่เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ความรู้ดีๆเนาะ
เจ้าหน้าที่ของกรมมลพิษน่ารักดี
สบายใจดี อืม
แล้วก็ระบบตรวจก็ตรงไปตรงมาการปิดรอบเครื่องการใช้เครื่องมือ ก็ต้องบอกว่าถ้าโดนแล้ว ถ้ามาที่นี่คุณก็ไม่ต้องกังวลมาก ผมว่า
เขาให้คำแนะนำด้วย
ก็เขาให้คำแนะนำแล้วก็จะจบง่ายแล้วก็พูดจาดีด้วยครับก็ผมว่า
อืม
ถ้าโดนก็มานี่แหละครับอย่าไปขนส่งเลยเพราะขนส่งอ่ะมันหลายเรื่องแล้วคนก็เยอะพอดีพอร้ายก็ไล่มาตรงนี้อีกทีอยู่ดีเหมือนกันแหละครับ ก็มาที่นี่ซะเลย
นี่มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ให้ตำรวจดูว่าเราอ่ะมีการตรวจวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะมีตัวเลขเขียนอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะทั้งสองใบมันเขียนอยู่
ครับผม
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราไม่สะดวกพกตัวแบบเนี้ยถ่ายรูปเก็บไว้ได้
โอ้
ถ่ายรูปเก็บเหมือนในมือถือเลย
ดีเลย เก็บไปเป็น favorite เลย
ตัวนี้ อันนี้94ของคุณครับอันนี้ของคุณนะ
ขอบคุณครับ
ส่วนใบสั่งนะครับ คุณจะจ่ายผ่านช่องทางไหนก็ตามนะฮะถ้าเขาร้องขอดู เปิดให้เขาดูด้วย อย่างเช่น ใบสั่งที่มันจะมีเป็นตัวยาวๆ
ยาวๆอันนี้ใช่ไหมครับนี่ใช่ไหม
ใช่ ในตัวเนี้ยมันจะมีให้เราจ่ายอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณสแกนจ่ายตรงเนี้ยมันก็จะมีบิลเก็บไว้ในระบบ mobile banking
อ่า
แต่ถ้าคุณไม่สะดวกจ่ายแบบนี้คุณ walk in ไปที่สาขาของธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ไปจ่ายก็จะมีเป็นใบ paper มาแล้วคุณก็ถ่ายเก็บไว้ แล้วก็ยื่นเอาไว้ให้เขาดูว่าผมมาจ่าย
อ๋อ
ได้แล้ว
แล้ว เพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่มีเวลาเปิดดูนะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมากพี่
ครับผมส่วนขาออกนะฮะฝั่งนู้นอ่ะเห็นป่ะที่รถวิ่งมาน่ะมันวันเว
ขอบคุณครับผม
เอาต้องออกนี่
นะครับเราไปทางนี้ขึ้นไปตามทาง
ครับผม ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกด้านหน้าพอดีนะครับ
ได้
โอเค
ผม
ขอบคุณมากครับผม
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองคันนี้หวังว่าไม่เจอตำรวจนะ
อันนี้ถอดไหม
<laughs>
ไม่เจอตำรวจแล้วนะไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาแล้ว
เอาออกเลย
ขอบคุณมากครับ
เอาออกไปก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าอันนี้ติดไว้นานก็จะถามอีกว่า
เมื่อไหร่จะไปทำ
เมื่อไหร่จะไปปลดจะหมดเวลาแล้วนะอะไรเงี้ย
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับครับผม
ครับ